สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อเขาคิดและตัดสินใจแล้วว่า เขาคิดและตัดสินใจแล้วว่าเขาจะทำทุกอย่างทำทุกทาง เพื่อที่จะ เพื่อความรักอะเพื่อความรักของคุณและเขา เขาจะจัดการทุกอย่างเอง เรามีความรู้สึกว่าคำพูดเนี้ยเขาอยากพูดกับคุณ เขาอยากจะบอกกับคุณว่า คุณอยู่เฉยๆนะ คุณแค่รออยู่เฉยๆ เดี๋ยวเขาจะจัดการทุกอย่างให้คุณเอง เราไม่รู้ว่าคำว่าจัดการในที่เนี้ยคือทำอะไรบ้าง เพราะแต่ละคนอ่ะมีปัญหามากน้อยแตกต่างกันนะคะ แต่ละคู่ แต่ว่าเอาเป็นว่าคนของคุณอ่ะเขาคิดเขาวางแผน และเขาจะทำด้วยตัวของเขาเอง เขาจะจัดการทุกอย่างปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของเขาเอง แล้วเขาคิดว่าเขาทำได้ เขาคิดว่าต้องเป็นเขาเนี่ยแหละ ที่เป็นคน take action เป็นคนลงมือทำ เป็นคนแก้ปัญหา เป็นคนจัดการปัญหา ส่วนคุณ คุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณแค่รออยู่เฉยๆ เพราะบางทีเนี่ยในสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันอาจจะเป็นประมาณว่าคุณทำอะไรไม่ได้ ตัวคุณทำอะไรกับสถานการณ์นี้ไม่ได้ หรือถ้าคุณจะทำอะไรมันจะยิ่งแย่ไปกันใหญ่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำได้อย่างเดียวคือ อยู่นิ่งๆ รออยู่เฉยๆ เพราะคนที่จะทำได้ คนที่จะจัดการทุกอย่างได้ คือเขาเนี่ยเขาคิดเรื่องของคุณอยู่ตลอดนะ เขาคิดหาวิธี คิดเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา คือคิดให้ดีที่สุด คิดให้รอบคอบที่สุด และวางแผนให้ดีที่สุด ตัวเขาอ่ะอาจจะไม่พูด อาจจะไม่บอกอะไรกับคุณ ตัวเขาดูเหมือนนิ่ง ดูเหมือน คุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนเขาไม่ได้สนใจ เหมือนเขาไม่ได้แคร์ เหมือนเขาไม่ได้คิดอะไรเรื่องของคุณเลย ดูเขาไม่ใส่ใจอะไรกับเรื่องราวของคุณและเขาเลย ทำไมเขานิ่งจังเลย ทำไมเขาเฉยจัง แต่จริงๆอ่ะเขาคิดอยู่ตลอด แค่ตัวเขาอ่ะไม่อยากพลาด ไม่อยากทำอะไรแล้วแบบ ถ้าใจร้อนวู่วามทำอะไรผิดที่ผิดทางไปอ่ะ เขากลัวว่ามันจะพลาด ทำไมเราถึงรู้สึกว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างจะเป็นเรื่องใหญ่ บางคนเขาอาจจะ เดี๋ยวนะ บางคนเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะมันเหมือนกับ เป็นอะไรที่ยังเปิดเผยไม่ได้หรือเปล่า เป็นความสัมพันธ์ลับๆ มันก็เป็นได้หลายกรณีนะ ในความสัมพันธ์ลับเนี่ย ไม่จำเป็นว่า จะต้อง มีเจ้าของ ไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องมีสามีมีภรรยาอยู่แล้ว ก็เลยคุณจะต้องอยู่ในความลับอะไรแบบนี้ ไม่ใช่ มันอาจจะเป็นกรณีอื่นก็ได้ อย่างเช่น คุณสองคนอาจจะอยู่ที่ทำงานเดียวกัน เขาอาจจะเป็นเจ้านายคุณเป็นลูกน้อง แล้วการคบหากันเนี่ย มันเป็นอะไรที่อาจจะถูกจับตามอง ถ้าจะเป็นแฟนกันเป็นคนรักกัน อาจจะเป็นขี้ปากชาวบ้าน หรือว่าถูกจับตามองเป็นพิเศษ หรือว่าบางบริษัทมีกฎว่าแบบ ห้ามคบกันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะคบกันเขาจะต้องคิดให้ดีๆว่าจะต้องทำยังไง ยิ่งถ้าเขาเป็นหัวหน้าคุณ แล้วคุณเป็นลูกน้องเขาโดยตรง การมาคบกันอะไรอย่างเงี้ย บางทีคนอื่นจะมองไม่ดี อาจจะมองไม่ดีได้ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง ทำให้มันคลีน ให้มันเคลียร์ ให้มันชัดเจน แล้วก็ ไม่สามารถที่จะเป็นขี้ปากชาวบ้านได้อะไรแบบเนี้ย คือเขาไม่อยากให้คุณลำบาก ว่าอย่างนั้นเถอะ แล้วยิ่งถ้าเป็นกรณีที่ถ้าเขามีสามีหรือภรรยาอยู่ก่อนแล้ว แล้ว เขาต้องการที่จะคบหากับคุณ นั่นหมายความว่าเขาก็จะต้องเคลียร์ทางฝั่งเขาให้เรียบร้อย เขาต้องจัดการเรื่องราวของเขาให้เรียบร้อย และ เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้น เขาถึงจะเปิดเผย ถึงจะสามารถแสดงความรัก ถึงสามารถเปิดตัวกับคุณได้ แต่ตอนนี้มันยังทำอะไรไม่ได้ เขาถึงบอกให้คุณอยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ เพราะต้องเป็นตัวเขาที่จะเป็นคนจัดการเองนะคะ ยิ่งถ้าเขามีตัวจริงอยู่นะตอนนี้เรายังไม่ได้เลิกลากัน ถ้าคุณเข้าไปยุ่งวุ่นวาย มันจะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต มันจะไม่จบไม่สิ้น ให้เขาไปเคลียร์กันเองก่อนนะคะ แอนขอดูซิว่าถ้าเป็นกรณีที่เขาแบบมีตัวจริงอยู่แล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงหรอ เขาจะเลือกวิธีละมุนละม่อมที่สุด จะจบแบบละมุนละม่อม จบแบบไม่ให้ บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น คือยังสามารถมองหน้ากันได้ ยังสามารถเป็นเพื่อนกันได้ และยังเป็นอะไรที่ เป็นความรู้สึกดีๆ เป็นความทรงจำดีๆต่อกันได้ คือไม่ใช่ว่าถ้าจบแล้วจะต้องโกรธกันเกลียดกันไปเลยแบบนั้น คือเขาไม่ต้องการ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงได้คิดมากคิดเยอะ อันนี้กรณีที่ถ้าเขามีครอบครัวอยู่แล้ว หรือว่ามีตัวจริงอยู่แล้ว แล้วกำลังจะเลิกกัน เพื่อที่จะมาสานสัมพันธ์กับคุณ เพื่อที่จะมาคบหากับคุณ คือเขาจะคุยกันและตกลงกันให้ได้ด้วยดี เพราะฉะนั้นเขาถึงไม่อยากให้คุณเข้ามายุ่ง เพราะถ้าคุณเข้ามายุ่งมันจะเป็นอะไรที่ไม่ดีเลย <laughs> นะ แล้วทีนี้ถ้าเป็นกรณีอื่นล่ะ ที่แบบว่าเขาไม่ได้มีคนอื่นไม่ได้มีตัวจริงไม่ได้มีครอบครัวไม่ได้มีใคร ถ้าเป็นกรณีอื่นนะคะคุณก็แค่ รอเขาอะคิดทุกอย่างไว้หมดแล้วเขาแค่รอจังหวะเวลานะคะ พอถึงเวลาเขาจะ พุ่งเป้าเต็มที่เขาจะทำเต็มที่ ถ้าเขาเคลียร์ทุกอย่างได้ ทุกอย่างมันเหมาะสมเหมาะเจาะ ตามกำหนดเวลาที่เหมาะสม เดี๋ยวเขาจะ take action เองคุณไม่ต้องทำอะไรเลย และอะไรที่มันผิดพลาดอะไรที่ มันมีข้อบกพร่องมีจุดผิดพลาดตรงไหนเขาจะแก้ไข เขากำลังพยายามอยู่ณตอนนี้แต่อาจจะเป็นการพยายามแบบเงียบๆโดยที่คุณไม่รู้โดยที่คุณคิดว่าเขาไม่ทำอะไรเลยแต่จริงๆเขาทำอยู่ตลอดเวลาแค่บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างไม่เห็นเป็น รูปธรรม แต่มันต้องใช้เวลาร่วมด้วย มันอาจจะอธิบายยากนิดนึงนะแต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องของคุณอ่ะคุณจะเข้าใจ คุณจะเข้าใจว่า เขารออะไรคุณจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงไม่เห็นอะไรชัดเจนทำไมมันถึงไม่เห็นอะไรเป็นรูปเป็นร่างหรือคุณจะเข้าใจว่าผู้อ่านกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ถ้ามันเป็นเรื่องของคุณถ้าคลิปนี้มันเป็นคลิปของคุณคุณฟังปุ๊บคุณจะรู้เลย อ่ะ แล้วเขาตัดสินใจแล้วว่ายังไงอีกเขาตัดสินใจในเรื่องของคุณกับเขาว่ายังไงอีกคะ อุ้ยเขาจริงจังกับคุณมากๆนะจริงจังชัดเจนนะคะแล้วเขาคิดถึงความมั่นคงในเรื่องของความสัมพันธ์เนี้ย เนี่ยถ้าคุณกับเขาอ่ะอยู่ในความสัมพันธ์แบบลับๆมา เขาเตรียมที่จะเปิดเผยกับสาธารณะเขาจะต้องพาคุณไปให้รู้จักกับ เพื่อนกับครอบครัวของเขาแล้วเขาเองก็ต้องมารู้จักกับครอบครัวและเพื่อนของคุณคือคนใกล้ตัวคุณคนใกล้ตัวเขาต้องรู้อย่างน้อยๆนะคะแล้วก็คือคุณกับเขาจะคบกันแบบเปิดเผยแบบ ไม่ต้องปิดบังอะ แล้วก็มีความจริงใจต่อกัน มีความจริงใจต่อกันแล้วก็ เขาตั้งใจที่จะคบหากับคุณแบบนานๆยาวๆเขาคิดไปถึงการจริงจังการอยู่กินร่วมกันการแต่งงาน คือไม่ได้คิดจะแบบคบเล่นๆลองคุยดู ยังไม่แน่ใจว่าจะยังไงอะไรเงี้ยเขาอะแน่ใจมาแล้วเขาถึงได้ มั่นอกมั่นใจมากว่าเขาจะต้องทำอะไรสักอย่าง เขาจะต้องเคลียร์เขาจะต้องชัดเจนเขาจะทำนู่นเขาจะทำนี่คือเขาคิดมาหมดแล้วเพราะว่าเขาได้ตัดสินใจมาแล้วและมั่นอกมั่นใจมากด้วย ไม่มีความลังเลเลย ไพ่ออกมาไม่มีความลังเลในตัวคนคนนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นความคิดการตัดสินใจของเขาชัดเจนแล้ว เขาคิดจะจริงจังกับคุณแน่นอนนะคะ คุณแค่รอเฉยๆ รอเวลาเท่านั้นเอง จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ